สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปันปันอยู่ร้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ร้านไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่เยื้องๆนะคะ ตรงข้ามโรงเรียนศรีโกสุมนะคะ ตอนนี้ก็พอดีเลยโอกาสเลยค่ะ เพิ่นกำลังขนดินเขามาบูรณะพื้นที่ใหม่นะคะ แต่ก่อนร้านก็สิแบบว่าคับแคบไปนิดนึง ทั้งที่มีพื้นที่กว้างเนาะ แต่ว่าก็บ่มีหม่องจอดรถเพราะว่าส่วนหลายนี่ รถยนต์รถ มอเตอร์ไซค์จังซี้เขาเจ้าบ่มีหม่องจอดนะคะ เวลาซื้อของซื้อหยังมันยากคนก็เลยบ่ค่อยแบบอยากแวะเข้ามาปานใดบัดนี้ก็เลยสิปรับพื้นดินนะคะ คือ บริเวณลานตรงนู้นนะคะลานตรงนู้นก็จะแบบเป็นลานยาวลงไปพู้นเลยส่วนด้านหน้าหมองนี้นะคะหมองนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะคะ ค่ะตอนนี้ก็ช่วงเวลาว่างนะคะเขาก็ รับหน้าที่กับน้องพิงน้องพิงสวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีค่ะ
น้องเองสวัสดีหน่อย นี่ งามยังไทยเนาะ <laughs> อ่ะตอนนี้กำลังเขียนการบ้านนะคะกำลังสอนการบ้านเล็กหน่อยสอน สอนไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะเหลือให้เขียน เขียนตามครูที่ครูบอกมา อันนี้ก็เป็น สอนการบ้านหลานนะคะลูกผู้ใหญ่บ้าน อ่ะรีบทำลูก ตัวพิมพ์เล็กในภาษาอังกฤษนะคะ A B C D E F G H I J K ตอนนี้กะสร้างกำลังบูรณะนะคะ นี่ก็จะเป็นขนดินออกมา อ่ะเรามาโปรโมทร้านกันก่อนเลยค่ะนี่ค่ะร้านไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ อยู่เยื้องหน้าเขตนะคะแล้วก็ เขตพื้นที่การศึกษานะคะแล้วก็เยื้องๆกับศรีโกสุมเดี๋ยววันปันสิพาไปเบื้องหน้าร้านค่ะเพื่อทุกท่านนะคะผ่านเขามาเพื่อสิได้มาอุดหนุนร้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ข้างหน้าปันปันนี่ก็จะเป็นโรงเรียนศรีโกสุมนะคะติดถนนใหญ่ค่ะ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นร้านนมนะคะไปนี่ก็จะเป็นร้านมีเป็ดย่างเกลือด้วยนะคะของหลานหลานชายผู้ใหญ่บ้านนะคะก็ยังขายอยู่แล้วก็ไก่ย่างเขาสวนกวาง ตรงเข้าไปนี่ถนนเส้นใหญ่นี่ก็ตรงไปตลาดนะคะไปถ้าไปเลี้ยวซ้ายตรงไฟแดงก็จะเป็นตลาดสด เขาทางขอนแก่นเขาบ้านเฮาค่ะบันแพง ก็จะเป็นธนาคารต่างๆอยู่ไกลค่ะอยู่ในเมือง นี่เป็นหน้าร้านนะคะเพื่อทุกๆท่านนะคะแฟนๆแฟนคลับหลายๆท่านนะคะอยากแวะ อยากเข้ามา แบบพักเหนื่อยนะคะอยู่นี่มีค่ะอาหารมีครบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง ต้มยำกะเพรา ทะเลกะเพราไก่กะเพราหมูมีเบิดค่ะแล้วก็ นี่ค่ะราคาแบบถูกมากนะคะตามท้องตลาดทั่วไปค่ะบ่แพง ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะคะแล้วก็เป็นไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวปันปันจะพาเข้าไปดูไก่ย่างนะคะว่าตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่หรือเปล่านะคะ ในราคาร้อย สามสิบร้อยสี่สิบนะคะแต่ว่าที่นี่ขายร้อยสามสิบบาทนะคะ ที่อื่นปันปันบ่มั่นใจ นี่ค่ะเป็นไก่ย่าง โอ้ ตัวใหญ่นะคะ นะคะ อันนี้เป็นแม่ของผู้ใหญ่บ้านค่ะสวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ นี่ค่ะบักฮุ่งเพิ่นกสิฟานไว้เตรียมไว้
มาแล้วนั่น
จะบอกว่าส้มตำร้านนี้เด็ดค่ะพี่น้อง
ที่ติดสั่ง
คืออร่อยมากคือขวัญใจของ คนที่เฮ็ดงานในสถานีสถานีตำรวจเฮ็ดงานในโรงพยาบาลแล้วก็ทีมครูนะคะ สิเป็นหน่วยงานต่างๆนะคะเพิ่นสิมาเพิ่นสิโทรมาสั่งไว้แล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดรับออเดอร์แล้วก็เฮ็ดออเดอร์แล้วเพิ่นก็สิมาเอา ฟึบ ฟึบ อื้อหือ ส้มตำยั่วๆจ้า อันนี้ก็เป็นญาติอีกผู้หนึ่งค่ะเป็นแฟนของตาที่เป็นน้องชาย ตาของปันปันนะคะ เป็นสาวเหนือค่ะ แต่มาอยู่อีสาน แต่ว่าก็สวย ก็ยังสวยเหมือนเดิม เพราะว่าอยู่เหนือนี่บรรยากาศดีเป็นบ่ใหญ่แล้วก็คนที่นั่นส่วนมากจะผิวขาวเนาะแล้วก็ขาวจริงๆเนาะ พอมาอยู่อีสานเราก็ส่วนแขนก็สิไปแน่ <laughs> แต่ว่าหน้ายังใสเหมือนเดิมนะคะ มาเข้าไปเบิงทีม ผู้ใหญ่บ้านค่ะว่าเห็นอหย่างอยู่อันนี้เป็นคุณยายทวดนะคะ ยายทวดนะคะยายทวดของเฮา นี่เป็นพ่อของผู้ใหญ่บ้านค่ะ เที่ยพื้นที่ค่ะตอนนี้ หันตัดออกคือบ่เย็นเลยอ่ะต้นตะกบอ่ะ เย็นน้ำต้นตะกบกับต้นบักม่วง
เก็บทิ้งละ เก็บหมู <laughs> ลูกใหญ่
เอาแอปเปิ้ล ไอ้แง่ไอ้แง่ มันห่อนไร เอานางลงหันไหลอย่าไปใส่เออนั่น <laughs>
เจอว่ามันเฮาตัว
เออ
มื้อนั่นก็สามันขับน้องไก่หมดคืนเนาะกินลำหูจะเก็บจะแม่นมีแต่คนหาให้กินขาบออกไปก็ดูปะนะ ยางมาดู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 มาขาบออกไปมันป้าไปยังยนมันสิมันจะความแต่ว่า อาบน้ำพญายศไทยรูปส่งไปให้แม่มันได้มันนะส่งไปให้อีดา อุ้ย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 ไปไหนเพิ่นว่า เขากองที่เกิดหลายบักคักเลย
ตอนนี้คือแบบแดดแห้งค่ะพี่น้อง
แล้วไผใส่อยู่แต่
แดดแรงมากเลยนะคะวันนี้
เขากองอยู่
ห่อนบ่ยาย
อ้อม
เอาละนะ ค่ะสำหรับนี่นะคะเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าลอง
อาลาดวง
<laughs> เดี๋ยวให้ลาบอกก่อน เดี๋ยวจะเฝ้า <laughs> เดี๋ยวเด้อให้ลาบอกก่อนเดี๋ยวสิบอกยายลองได้ลองลองนะ โอเคจ้ะค่ะนี่ก็เป็นคุณยายทวดของปันปันกับของน้องพิงค่ะเป็นเอ่อยายทวดเป็นเป็นพี่คนโตเนาะของพี่น้องหลายๆท่านนะคะเจ็ดคนลูกทั้งหมดแต่ว่าคนหนึ่งเสียชีวิตที่ปันปันพูดถึงล่าสุดนะคะอันนี้ก็เป็นคุณยายทวดของปันปันนะคะซึ่งพวกเฮารู้เรื่องกิตติมศักดิ์เล่ามาหลายเนาะก็คือในด้านของการ ท่องสารพันยะตะกี้เป็นตัวแทนของเอ่อคนในวัดเนาะพาน้ำสวนน้ำหยังซึ่งเห็นเพิ่นท่องทุกมื้อทุกมื้อพวกสารพันยะพวกมาลาดวงดอกไม้เอ่อพวกเอ่อมาเด้ออะไรพวกเนี้ยที่เป็นสารพันยะ มื้อนี้เฮาก็ได้ฟังแบบ simple simple ซึ่งก็จะบอกล่วงหน้าก่อนอาจสิแบบบ่เป๊ะเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว นะคะ อ่ะเฮามาเริ่มฟังกันเลยค่ะเพิ่นเสร็จเหงื่อเสร็จหยังก่อนอ่ะเริ่มเลยค่ะ
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชามา ตั้งไว้เพื่อบูชา เนี่ยมันเก็บข้อ
โอเคค่ะขนาดแค่นี้ขนาดแค่นี้ก็แบบ จังซี่แหละค่ะยังมีความเป็นจังหวะจะโคนแล้วก็ยังมีแบบลูกแบบ คำเว้าคำร้องแบบสลับแล้วก็มีทำนองแบบชัดเจนนะคะก็ยังถือว่า นี่เบิ่งตั้งแต่คุณยายทวดเลยค่ะเพิ่นเก่งในด้านของสารพันยาการร้องการรำมากคือกันปันปันก็เลยเนี่ยได้เชื่อมาเพิ่นนิดนึง นะคะแต่แต่ก่อนปันปันก็เรียนร้องสารพันยะ
ตะกี้ก็หัดให้นี่ล่ะก็หัดให้หลาน
ค่ะ ค่ะ
หลานก็รอไปลองบอนหันบอนนี่ก็ได้ที่หนึ่งเลย
แมนค่ะเป็นเป็นตัวแทนของตำบลค่ะตำบลหนองกรุงสวรรค์นะคะไปแข่งแล้วก็ชนะ หลายๆทีนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสืบสานวัฒนธรรมเนาะของผู้เฒ่าสมัยตะกี้
แม่น
ซึ่งทุกวันนี้หายากแล้วอาจจะมีบ้างในบทเรียนในมหาลัยแต่ว่า
แม่น แม่นเออ
ก็คือแบบที่มาใส่จริงๆยังมาทองจริงๆเนี่ยมันน้อยมากเนาะ
แม่น
ค่ะจังไดขอบคุณคุณยายทวดนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นนั่งพักนั่งเซาเมื่อยก่อนไปห้าน้องพิง
โอ้ย อีกระเทินเลย
ฮึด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 
เอาอันใหญ่บ่เห็นคลิปแล้ว
โอเคค่ะตอนนี้คือลูกค้ากำลังเข้าร้านนะคะเป็นช่วงที่ช่วงเที่ยงช่วงพักกินข้าวแล้วนะคะเนี่ยค่ะเริ่มมีแล้วค่ะลูกค้านะคะ ซื่นใจ <laughs> เนี่ยลูกค้ากำลังเลือกซื้อของอยู่ค่ะ ร้านไก่ย่างเขาสวนกวางหน้าโรงเรียนศรีโกสุมนะคะสิว่าขังบ่ได้ค่ะว่าหนาเลยก็ได้ เพราะว่าแถวนี้แถบนี้มีที่นี่ที่เดียวนะคะ อ่าตอนนี้น้องผิงรับหน้าที่ต่อพี่ปันปันนะคะ สอนน้องต่อค่ะ รอบแรกภาษาอังกฤษผ่านไปแล้วต่อไปเป็นภาษาไทยให้น้องพิงสอนต่อนะคะ น้องอิงสู้ไหม สู้ไม่สู้ ยกโป้แห้งๆเน้นๆหนึ่งสองสามนี่ มันหมาคือหยังกว่านี้คือหน่วยใหญ่ค่ะแท้
มะนาวค่ะ
อย่าเว้าเถอะมะนาวสำนี่ตำบักหุ่งสิบมือก็บ่เบิดเลย
มะนาว มะนาว
มะนาวอีหยังบ่บ่แม่นดอกใช่มะนาวใช่ไหม
มะกรูดค่ะ
มะนาวสีใช่ไหมเขาเอิ้นมะนาวอีหยังสักอย่างน่ะพี่น้อง
โอ
บ่แม่นบ่แม่นบักส้มโอ
มะกรูด
ไม่ใช่
คั่วใช่ไหมมะกรูด
มันไม่ใช่มะกรูดแต่ว่าเขาเรียกว่ามะนาวอะไรสักอย่างพี่เคยไปอ่านในในตอนนั้นอยู่
แกะเบิ่งว่าล่ะ
แต่มันมี มะนาวอะล่ะ
พามึงบ่
ลองพาเบิ่งก็ได้พี่น้อง เริ่มสงสัยเอาว่างไว้นี่แหละเราก็ไปเอามีดมา เขาเอิ้นหมายอีหยังหน่วยใหญ่คักแท้ ห้ามหน้าบูดดำเวลาทำการบ้านนะจ๊ะยิ้มนำในการบ้านยิ้ม แกล้งหลาน
สมโอ
แม่นดีว่ะ
โอ
เออสมโอ เออสมโอ
หน่วยมันทั้งคือแบบบักสมโอซื้อเขาเรียกบักเน่าอะไรสักอย่างนี่แหละชื่อมันเยอะหน่อย ว่าเปรี้ยวย่างชัดเจนเลยอ่ะ
เป็นจะกินอันก้อยก้อยบักนาวเนาะ
อืมเห็นไหมเห็นไหม
พูด ไทยเขาความเห็นกำลังเห็นแห้งจาก
จำแล้วเต้นพร้อม
นี่ไปเบิ่งบรรยากาศค่ะว้าวไก่ย่างคนเสิร์ฟก็สวยพอนะไปละ นี่ค่ะกำลังจกเขา นี่บรรยากาศหลังร้านเลยค่ะโอ้โหส้มตำได้เยอะมากนะคะ ก็ไม่แพงด้วยนะคะสามสิบสี่สิบร้านนี้น่าจะอันนี้โคกนี้น่าจะสี่สิบบาท ไปค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ มาโอนอัวอยู่รอร้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะ เพราะว่าที่บ้าน พ่อกับแม่อยู่ยาตายายอยู่ครบทุกคนนะคะ อยู่บ้านทุกมือทุกมือละย่านเพิ่นเบื่อค่ะต้องมาหากิจกรรมข้างนอกเฮ็ดบางมือใช่ไหมคะเผื่อแบบตัวเองเบื่อด้วยนะคะ ป๊าด พี่น้อง เขาเอิ้นบักบักนาวหยังใหญ่
โอ้
น่ะ
มันว่าแม่บักสมโอ เขาเรียกมะนาวอะไรสักอย่าง
แม่น้อมใส่แมสผิด เบิ่งตัว
ถึงแล้ว
คือนี่แหละ
ถืออยู่แต่ว่าถ้าไว้มันกลับ เอ๊ะ มันคือต้องเป็นแบบนี้
ยายเห็นจังสิเลย
บักนาวแต่ว่าเดี๋ยวสิบอกว่ามันเป็นบักนาวอีหยังผักบักนาวมีหลายสายพันธุ์มันสิหน่วยคล้ายบักกูด ซ้ำหนาเกือบซ้ำหนาปันเนาะ เพียหน่วยนี้แฮงใหญ่คักโทรศัพท์ออก พี่น้องหน่วยนี้ซ้ำหนาเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้ปันปันต้องลาไปก่อนเด้อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะยาย ยาย บ๊ายบายเพิ่นเนี่ย บ๊ายบาย